สามีภรรยาคู่หนึ่งเขารักกันมากเผอิญสามีมาด่วนตายจากไป ที่ประตูแดนมัจจุราช วิญญาณสามีเจอกับยมทูต แล้วยมทูตให้วิญญาณสามีสะกดภาษาอังกฤษคำว่า love ถ้าสะกดถูกไปสวรรค์หากสะกดผิดจะตกนรก วิญญาณสามีนั้นสะกดด้วยความมั่นใจ LOVE love แปลว่าความรัก ยมทูตยิ้มชมออกมาดีมาก เจ้าไปสวรรค์ได้ แต่เดี๋ยวก่อน ข้าปวดท้องจะขอเข้าห้องน้ำ เจ้าจงเฝ้าทวารสวรรค์ชั้นนี้ให้ข้าก่อน และหากมีวิญญาณตนใดมาให้เจ้าถามแบบเดียวกับที่เราถามเจ้า เฝ้าอยู่ไม่นาน วิญญาณภรรยาก็ตามลงมา เมื่อเจอวิญญาณสามีจึงกล่าวว่า พี่หนูอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีพี่ หนูเลยตายตามพี่มาฮะแล้วพี่มาทำอะไรที่นี่อ่ะ อ๋อ ยมทูตให้พี่สะกดภาษาอังกฤษ หากสะกดถูกก็ไปสวรรค์ ถ้าสะกดผิดก็ไปนรก ตอนนี้พี่สะกดถูกแล้ว แต่เฝ้าประตูให้ยมทูตชั่วคราว และให้ถามวิญญาณที่ตามมาให้สะกด หากถูกไปสวรรค์ตอบผิดลงนรก แล้วเขาให้สะกดคำว่าอะไรอะคะ อ๋อ สะกดคำว่าเช็กโกสโลวาเกีย ตายกูสะกดไม่ถูก